สวัสดีค่ะ โรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคาม เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในปีการศึกษานี้นะคะ โรงเรียนผดุงนารีจะรับสมัครในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางเว็บไซต์โรงเรียนผดุงนารีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ผดุงนารี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับการรับสมัครนักเรียนประเภทความสามารถพิเศษ ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนักเรียนที่สมัครประเภทความสามารถพิเศษ จะต้องลงสมัครประเภททั่วไปด้วยค่ะ สำหรับนักเรียนสมัครประเภทนักเรียนทั่วไปนะคะ จะเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนักเรียนสามารถสมัครในรูปแบบออนไลน์ได้ ผ่านช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนผดุงนารี หรือทางเว็บไซต์โรงเรียนผดุงนารีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ผดุงนารี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ขั้นตอนการสมัครเข้าศึกษาต่อโรงเรียนผดุงนารีผ่านระบบออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียนผดุงนารี ดับเบิลยู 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 ดอท ผดุงนารี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และเข้าสู่เมนูระบบรับสมัครนักเรียน หรือลิงก์ในเพจ Facebook ของโรงเรียนผดุงนารีค่ะ เลือกประเภทที่ต้องการสมัครจากแถบเมนูด้านซ้ายมือค่ะ กรอกข้อมูลของนักเรียนให้ครบถ้วน นักเรียนชั้นม หนึ่ง ในเขตพื้นที่บริการ ให้อัปโหลดไฟล์ภาพถ่ายสำเนาทะเบียนบ้าน นักเรียนประเภทความสามารถพิเศษ ให้ระบุความสามารถพิเศษของตนเอง เลือกประเภทที่ต้องการการสมัครจากแถบเมนูด้านซ้ายมือค่ะ กรอกข้อมูลของนักเรียนให้ครบถ้วน นักเรียนม หนึ่ง ในเขตพื้นที่บริการ ให้อัปโหลดไฟล์ภาพสำเนาทะเบียนบ้านและให้นักเรียนเลือกความสามารถพิเศษของตนเองในแถบด้านซ้ายมือด้วยค่ะ
นักเรียนม สี่ ให้เรียงลำดับแผนการเรียนที่ต้องการเรียนจากมากไปหาน้อยให้ครบทุกลำดับทุกแผนการเรียน จากนั้นกดปุ่มรับรองข้อมูลและกดสมัคร ระบบจะแจ้งบันทึกข้อมูลดังภาพค่ะ ตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครจากแถบเมนูรายชื่อผู้สมัคร ซึ่งแยกตามประเภทของผู้สมัครค่ะ พิมพ์ใบสมัครจากแถบเมนูพิมพ์ใบสมัคร เพื่อใช้ในการเป็นบัตรเข้าห้องสอบ โดยใช้เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักในการค้นหาค่ะ
ในวันสอบคัดเลือกขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ต่างๆมาดังนี้ค่ะ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบอาทิ ปากกา ยางลบ ดินสอ กบเหลาดินสอ รวมถึงนักเรียนจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน และบัตรเข้าห้องสอบ เพื่อมาแสดงตนต่อกรรมการคุมสอบ จึงจะอนุญาตให้เข้าห้องสอบได้ โรงเรียนผดุงนารีมีนโยบายดำเนินการคัดเลือกนักเรียน เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความโปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม สามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน โปรดอย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้าง ว่าจะให้การช่วยเหลือบุตรหลานท่านเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนผดุงนารีได้ในทุกกรณีค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ